สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 555 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะก็ได้พระกรุเก่าๆมาให้พี่ๆ FC นะครับได้รับชมอีกแล้วนะครับ ก็ เอามาแบ่งปันราคากันนะครับ เอามาแบ่งปันราคากันนะครับ เอามาแบ่งปันที่ในราคาที่พี่ๆ FC สามารถจับต้องได้นะครับต้องบอกว่าองค์นี้นะครับไม่ต้องถามถึงกระจกนะครับพี่ไม่มีนะครับมาแบบนี้เลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูนะพี่ๆนะ เดี๋ยวค่อยไปแกะดูพร้อม ๆ กันนะครับ องค์นี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นพระลีลากำแพงนะครับ พี่ๆนะเห็นไหม โอ้โห สวยคลาสสิกนี่สวยๆพี่ไม่ต้องไปถามหาแล้วนะพี่นะ พระรุ่นเนี้ยสวยๆนี่คือ หายากสุดๆ หายากเลยนะครับ สภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้ยังหาไม่ได้เลยนะพี่นะ สภาพแบบนี้ยังหายากเลยนะ ปกติแล้วจะแบบ ลบเลือนหมดแล้วนะพี่จะเจอนะครับ ลบเลือนหมดแล้วนะครับ ที่จะเจอสภาพสวยๆกริบๆนี้ไม่ต้องไปหาเลยพี่หายากแน่นอนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มา เริ่มเลยนะครับ เริ่มแกะดูเลยพี่ ดูห่วง โอ้โห เขาเอาอะไรใส่มาเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะพี่นะ เดี๋ยวมาแกะนะ แกะพร้อมๆกันนะพี่นะ แกะไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือรายละเอียดโดยรวมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะพี่นะ แต่เราจะแกะเพื่อดูด้านข้างนะครับ แต่เราจะแกะเพื่อดูด้านข้างนะพี่นะ เราจะแกะดูเพื่อดูด้านข้าง เดี๋ยวดันอย่างนี้เลยพี่ มาแล้วนะครับ มา นี่เลยนะครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลากำแพงนะครับ เป็นหนึ่งในเบญจชุดเบญจภาคีนะพี่นะหนึ่งในชุดเบญจภาคีเลยนะครับ ต้องบอกนะครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงไฟแป๊บหนึ่งนะพี่นะเอาไฟมานะครับ ได้แล้วครับ อันนี้เป็นพระลีลานะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พี่ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เห็นไหมครับ สภาพแบบนี้พี่ สภาพแบบนี้หายากสุดๆแล้วนะพี่นะ ถ้าจะหาแบบแชมป์แบบ ชัดเจนเลยอ่ะพี่ ไม่มีแน่นอนนะครับ หาไม่ได้แน่นอนนะครับ พี่ สภาพแบบนี้ยังหายากแล้วนะพี่นะ ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบปืดๆแบบ สึกจัดๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ พี่ๆเห็นข้างๆนี้ไหมครับ เห็นข้างๆนี้ไหมครับนี่ พวกเนี้ย เนี่ยข้างๆเนี่ย พวกลาเนี่ย ลาดำเนี่ย ลาดำเนี่ยเห็นไหมคือลาความเก่าของเนื้อดินนะครับ ที่อยู่ในกรุนะพี่นะ พวกเนี้ยที่ฝังอยู่เนี่ย เห็นไหม คือพวกดินกรุนะพี่นะพวกดินกรุนะที่เขาฝังแน่นอยู่ตามร่องนะพี่ เห็นไหม เนี่ยคือดินเดิมๆจากกรุนะพี่นะที่เขาฝังแน่นอยู่ในตามร่องนะครับจริงๆแล้วนะครับนี่เห็นไหมพวกนี้จะมีเส้น เห็นไหมจะเป็นเส้นเห็นไหมเป็นเส้นขวางๆนะครับแถวเนี้ยถ้าดินกรุไม่ฝังนะเขาก็จะมีเส้น แบบเฉียงๆนะพี่นะเห็นไหมเห็นไหม ดูแค่ลาความเก่านี่ก็โอ้โหดูง่ายสบายตาเลยนะพี่นะ ดูแค่ลาดำๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย พวกดินพวกเนี้ย แบบนี้ก็ดูง่ายแล้วนะพี่นะดูง่ายสบายตาแล้วนะ เม็ดขนุนนะครับอันนี้ลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะ สภาพนี้นะครับผมเอา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับพี่โอ้โหพระแบบนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะต้องบอกเลยนะครับใคร ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจทักมาเลยพี่ เห็นไหมดูลาดำๆพวกเนี้ยเนี่ยขึ้นเนี่ยลาดำๆเนี่ย คือเป็นลา ลาที่เขาขึ้นจากดินกรุนะพี่นะเห็นไหม เนื้อดินเนี่ยเนื้อดินเก่าๆโบราณโบราณเนี่ยเขาจะขึ้นลาสีดำๆแบบนี้พี่ ไหมด้านข้างเห็นไหม นี่ด้านข้างเห็นไหมครับนี่ ครับเห็นไหม แล้วดูเนื้อดิครับเนื้อเขาเป็นเนื้อดินกรองนะพี่นะเนื้อเขาเป็นเนื้อดินกรองนะครับเนื้อเขาเป็นเนื้อดินกรองนะครับแล้วดูนะครับพวก เห็นไหมเม็ดแร่มะขามเห็นไหม มีเม็ดแร่มะขามเห็นไหมนี่เม็ดแร่มะขาม เนี่ยครับเนี่ยดำๆเนี่ยเม็ดแร่มะขามนะครับเนี่ย เห็นไหมเม็ดแร่มะขาม นะครับเขามีเม็ดแร่มะขามนะพี่นะออกแดงๆเนี่ยแดงๆช้ำๆนะครับพี่ เห็นไหม ให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะพี่นะดูเนื้อใกล้ๆเลยนะอันนี้ 7,500 บาทนะพี่ผมเอา 7,500 บาทเห็นไหมตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีเส้นแบบ เป็นเส้นแตกๆอ่ะเฉียงๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่คราบกรุฝังแน่นหมดเลยนะครับคราบกรุเกาะแน่นเป็นเต็มร่องเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับดูนะครับอันนี้มีลูกบอลด้วยนะพี่เห็นไหม มีลูกบอลนะครับมีลูกบอล นี่เห็นไหมครับดูความเก่านะพี่ พระเนี่ยเราต้องดูความเก่านะครับดูพิมพ์ทรง ดูพิมพ์ทรงเรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์ทรงเขาจะ พระลีลาเนี่ยเขาจะเป็นพระลีลาพิมพ์เขย่งเห็นไหม บางท่านก็จะเรียกว่าพระลีลาพิมพ์เขย่ง บางท่านก็เรียกว่าพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนพระ ลีลากำแพงนะครับนี่เห็นไหม ดูพิมพ์ทรงนะครับนี่เห็นไหมแขนนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นลำตัวเท้านะครับพิมพ์ทรงนะครับอ่อนช้อยนะครับอ่อนช้อยเป็นธรรมชาตินะครับไม่แข็งกระด้างนะพี่นะไม่แข็งกระด้างนะครับ แล้วเรามาดูนะครับดูความเก่าเห็นไหม ดูพวกลาดำๆอย่างเงี้ยขึ้น เนี่ย ดูเนื้อนะครับเนื้อดินนะครับที่ผ่าน การใช้มานะครับเนี่ยเห็นไหมมีเม็ดแร่มะขามนะครับเนี่ยเห็นไหม ที่เป็นดำๆนะครับคือเม็ดแร่มะขามเห็นไหม แต่เนื้อเขาเห็นไหมเป็นแบบช้ำๆเป็นมะขามเปียกเลยนะครับ เนี่ยตามซอกพวกนี้ก็จะมีดินกรุนะครับดินกรุมีลาลักลาดำนะครับขึ้นนะครับพี่ๆแบบนี้พิจารณาง่ายนะครับพี่พิจารณาง่ายแน่นอนนะครับพิจารณาง่ายแน่นอนนะครับราคานี้นะครับที่ผมบอกไป 7,500 บาทไม่แพงนะครับพี่สำหรับพระกรุแบบนี้นะครับไม่แพงนะครับพี่ๆเห็นไหมดูลาความเก่าเห็นไหมลาดำๆความเก่าอันนี้คือลาที่เขาขึ้นกับเนื้อดินเลยนะพี่นะเนื้อดินเลยนะ แล้วขึ้นกับพระเนื้อดินที่เป็นพระกรุเลยนะพี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่นะค่อยๆดูนะเห็นไหมครับเห็นไหม โอ้โหเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมดูความเก่านะครับดูความเก่า แบบนี้นะครับพี่สภาพแบบนี้นะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะไม่ได้หากันง่ายๆนะครับใครดูแล้วชอบนะรีบทักมาเลยพี่รีบทักมาเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอแบบสึกแบบปืดๆไปหมดเลยนะพี่นะ แชมป์แบบมีหน้ามีตานี่ไม่ต้องไปหาพี่ไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนถ้าจะมีก็จะเป็นพระใหม่ไปเลยนะพี่นะถ้าจะมีก็จะเป็นพระใหม่ไปเลยนะครับ ส่วนแบบนี้เห็นไหมดูความเก่าอย่างเงี้ย ใครๆก็ดูได้พี่ความเก่าแบบนี้ดูความเก่าดู คราบต่างๆที่เขาเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับพี่ๆนะ ราคานี้ 7,500 บาทไม่แพงพี่ราคานี้ 7,500 บาทไม่แพงแน่นอนนะครับพี่ๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ